สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนกบจะชวนทุกคนทำแกงเผ็ดเนื้อ หน่อไม้นะทุกคน ใส่กะทิลงไป เปิดเตาแล้วนะ ทุกคน เราจะผัดพริกแกงก่อน เดี๋ยวให้ กะทิมัน เดือดสักนิดหนึ่งค่ะทุกคน โอเคทุกคนจ๋ากบก็จะใส่พริกแกงเผ็ด ไปหนึ่ง ห่อเลยนะทุกคน โอเค เราก็จะ พริกแกงกับกะทิ เดี๋ยวขออนุญาตเบาไฟหน่อย อันนี้ทำในกระทะเลยจ้ะทุกคน ง่ายดี กบชอบทำในกระทะ แต่ถ้าแบบเมนูไหนที่มันแบบน้ำมันน้อยๆน่ะ ก็จะค่อยทำในหม้อ อันนี้ก็น้ำน้อยเหมือนกันแหละ แต่เพียงแต่ว่ากบถนัดทำในกระทะอ่ะใส่กะทิลงไป จะผัดพริกแกงก่อนนะทุกคนให้มัน แตกมันสักนิดนึง โอเค กบก็จะใส่เนื้อของกบลงไปนะทุกคน ท่านไหนไม่ทานเนื้อก็ใส่หมูนะ ใส่หมูใส่ไก่ แต่บ้านนี้ชอบแบบเนื้อ แล้วก็เนื้อติดมันด้วยนะทุกคน <laughs> ชอบแบบเนื้อแล้วก็ติดมันไปด้วย อ่ะทีนี้กบก็จะ ผัด เนื้อกับกะทิพริกแกงของเรา เนื้อกบจะหั่นบางๆนะคะทุกคน เพราะว่า จะได้ไม่ต้องใช้วิธีแบบต้มนานนะ กบจะฉีกใบมะกรูดลงไป กบจะใช้กะทิครึ่งกระป๋องนะทุกคน แค่ครึ่งเดียว ก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป เดี๋ยวดูซิกะก่อน โอเค กบก็จะใส่หน่อไม้ของเรานะคะ ลงไปเลย กบจะเติมน้ำอีกสักนิดหนึ่ง ทุกคนก็กะนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ต้มค่ะ ชุบทุกคน กล้องมันขยับค่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนจ๋า พอดีกล้องมันขยับเดี๋ยวกบจะซูมใกล้ๆหน่อย โอเค เดี๋ยวกบชิมก่อนนะทุกคน ชิมก่อนแป๊บหนึ่ง ชิมก่อน โอเค พริกแกงไม่เค็มกบใส่น้ำตาล 1ก้อนไปเลย รสชาติตามใจชอบเลย อันนี้กบใส่ผงนัวไปหน่อยนึง <laughs> ทุกอย่างคือผงนัวนี่ก็คือแบบขาดบ่ได้ อ่ะ กบใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง น้ำปลา ปรุงตามใจชอบเลยจ้า โอเค ทีนี้ก็รอให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลมันแข็งหน่อยนึง ก็จะให้มันมีความรสชาติแบบหวานนิด กบจะเพิ่ม พริก มันไม่ค่อยเผ็ด พริกแช่แข็งนะคะ ทีนี้ก็เผ็ดแน่นอน รับประกันเลยจ้ะ เพราะว่าพริกแช่แข็งนี่คือแบบ เผ็ดจริงๆ โอ้โห หกค่ะ คนหน่อยนึงให้น้ำตาลมัน ชิม พอดีแล้ว เป๊ะเลยทุกคน เราก็จะใส่ เดี๋ยวกบจะเข้าไปใกล้ๆนิดนึง ใบมะกรูด โอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โหระพาค่ะทุกคน สมอง กดกดกดลงไปให้มันโดนความร้อน ไม่งั้นใบโหระพามันจะดำนะทุกคน มาใกล้ๆ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วมาทานด้วยกันจ้า แกงเผ็ดเนื้อติดมันใส่หน่อไม้ค่ะ